เราก็ได้รู้เรื่องการเห็นภาพของดวงตากันไปแล้ว แต่รู้ไหมว่าดวงตาของสิ่งมีชีวิตมีจุดบอด
ตัวอย่างเช่นม้าค่ะ เพื่อนๆรู้ไหมคะ ว่าม้าเนี่ยมีลักษณะการมองเห็นอย่างนี้ ส่วนตรงกลางที่เป็นสีดำนี้ ก็คือจุดบอดที่ตาของมันมองไม่เห็น เพราะตาของม้าเนี่ยจะอยู่ค่อนไปทางด้านข้าง แบบนี้เห็นไหมคะ
ส่วนตาทั้งสองข้างของคนเรานั้นที่อยู่ด้านหน้าของใบหน้าเนี่ยก็จะมองเห็นภาพด้านหน้าหมดเลยค่ะ ทุกคนคงรู้ดีอยู่แล้ว ไม่มีแถบสีดำตรงกลาง
แต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยดวงตาของคนเราก็มีจุดบอดอยู่เหมือนกันนะคะ แต่จะเป็นตรงไหนนั้น ไปทำการทดสอบโดยการทดลองนี้เลย
ใช้ปากกาเมจิกสีดำวาดเครื่องหมายบวก และก็วงกลมไว้คนละฝั่งให้ห่างกันประมาณ 10 เซนติเมตร
จากนั้นหลับตาข้างซ้ายลง ยกกระดาษขึ้น เหยียดแขนให้ตรง กะให้เครื่องหมายบวกอยู่ตรงกับตาขวา แล้วใช้ตาขวามองเครื่องหมายบวกไว้ จากนั้นขยับกระดาษเข้าไปใกล้ๆตา จนมองไม่เห็นวงกลม
มองไม่เห็นแล้วน้องนิว
คราวนี้ลองดูตาซ้ายบ้างนะพี่ทราย
มองไม่เห็นแล้วน้องนิว
ระยะที่เรามองไม่เห็นวงกลมเนี่ยแหละคือจุดบอดของดวงตาของเรา
เส้นประสาทเรตินาในลูกตาของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทั้งหลายจะบรรจบกันที่จุดจุดเดียวที่เรียกว่าประสาทตา ซึ่งส่งสัญญาณไปยังสมอง แต่ในจุดที่เส้นประสาทมาบรรจบกันนั้นไม่มีความไวต่อแสงเลยทำให้เกิดเป็นจุดบอดหรือโซนในรัศมีการมองของเราที่เรามองไม่เห็นอะไรเลย โดยปกติถ้าเราใช้ตาสองข้างมองวัตถุเมื่อเข้าถึงระยะจุดบอดตาอีกข้างจะเข้ามาเติมเต็มจุดบอดที่เกิดขึ้นกับดวงตาอีกข้างทำให้เรามองทุกอย่างได้โดยไม่มีจุดบอดเมื่อเรามองด้วยตาทั้งสองข้างนั่นเอง